มาเข้าเรื่องตาอิด พักเรื่องดำแป๊บหนึ่งขอ10 นาที แล้วไหนพี่พัดเข้ามาแล้ว วันนี้นะครับก็ขอแสดงความดีใจให้กับตาอิดนะครับที่ชนะคดีนะครับ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับก็เรานะครับขอแสดงความดีใจกับตาอิดนะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับไอ้เมือกด้วยนะครับ กูเตือนมึงแล้วกูบอกมึงหลายครั้งแล้วมึงไม่ฟังมึงฟังกูสิกูเป็นจำเลยรุ่นพี่ กูโดนคดีเมโกะมาก่อนมึงต้องฟังกูสิ มึงฟังกูนะไอ้เมือก มึงฟังกูนะ กูเป็นจำเลยรุ่นพี่กูโดนมาก่อนมึงไม่นานนี่เองกูโดนมาปรับ 50,000 นะครับลงไปอยู่ในทุนศาลกูเป็นรุ่นพี่มึงต้องฟังกูไอ้เมือก มึงอย่าเถียง มึงฟังกูนะเมือก มึงเอาขันห้านะ ไปขอขมาพี่อิสระ นะแล้วก็พี่นิรนาม มึงเดินไปเลยคานตั้มไปเลยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมใดที่ผมทำต่ออิสระหรือพี่นิรนามขอให้พี่อิสระกับพี่นิรนามจงโหสิกรรมกับผมผมจะไม่พูดอีกแล้วผมจะไม่ทำอีกแล้วมึงรอด แล้วมึงให้นิรนามเตะหน้ามึงทีหนึ่งรอดมึงรอด มึงรอดมึงฟังกูนี่ แล้วมึงรู้ไหม คดีมึงเนี่ยน่าติดคุกได้เลยนะ จริงๆรอลงอาญา2 ปีเนี่ยแล้วมึงยังด่าตาอิดตาอิดตาอิดกับนินามอยู่อย่างเงี้ยมึงโอกาสติดคุกเยอะ อย่างผมมีคดีกับเมโกะ ผมไม่สามารถไปด่าเมโกะได้แล้วนะ ผมไม่สามารถไปด่าเมโกะได้แล้วนะ ห้ามเลยนะครับ อย่างผมถูกเมโกะฟ้องศาลตัดสินแล้ว ผมไม่สามารถไปด่าเมโกะได้นะ คดีนี้เหมือนกันไอ้เมือกมึงไม่สามารถไปด่าตาอิดได้อีกนะ ถ้าด่าตาอิดอีกศาลรอลงอาญา2 ปีภาย2 ปีนี่มึงยังด่าตาอิดอีก ตาอิดฟ้องอีกโอ้โหแม่เอ้ย บ้านใหญ่รอมึงอยู่เลยแล้ววันนี้มึงประกันตัวไม่ทันนะหลัง5 โมงเย็นน้ำจะมีรถบ้านใหญ่เนี่ยกูวันนั้นผมไปที่ศาลรัชดาไอ้ที ผมไปนั่งอยู่ใต้ถุนนะครับ5 ชั่วโมง ไปนั่งอยู่5 ชั่วโมงกูไปนั่งอยู่แม่จะไปขอหนมนะกินหน่อยนะก็ไม่กินหนม มึงฟังกู ถ้าวันนี้5 โมงมึงไม่ทันนะ มึงเข้าบ้านใหญ่เลยครับ จริงๆ1 ผัดก็12 วัน ถ้าไม่มีเงินเสียค่าปรับนะครับเขาจะหักวันละ500มึงก็ติดไปเลยครับ นะ มึงก็ไล่ไปดิค่าปรับมึง40,000ละ ปรับมึง40,000เดือนละ 15,000 3 เดือน3 เดือนเต็มๆที่มึงต้องอยู่ในบ้านใหญ่ ทำตัวให้ดีทำตัวให้น่ารัก นะ แล้วกูได้ข่าวว่ามึงต้องเดินทางไปนครศรีธรรมราชอีกแม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยมอไซค์แม่งออกมาใหม่ป้ายแดงไอ้เหี้ยเดี๋ยวขับรถไปยางแตกตุยข้างทางอีกทำไงเมื่อ หยุดได้หยุดซะ มึงฟังกูนะ มึงสายตรงหาเนื้อนามมึงสายตรงหาตาอิดเลย พี่อิดครับผมขอโทษครับผมจะไม่ด่าพี่แล้วพี่ถอนฟ้องผมได้ไหมผมทำคอนเทนต์เหมือนที่มึงโทรมาหากูว่าขอทำคอนเทนต์น่ะ นะครับ นะมึงโทรไปขอเขามาเลยกายกรรมวิธีกรรมเลยมึงให้เขาเตะหน้าทีเดียวหลุด ชดเชย 6,000 ค่าทนายยังไม่คุ้มเลย แม่ระดับเจ๊พัดเงินถุงเงินถังกระมังตั้งดีแล้วโถเจ้าแม่ดูใบ เงินทำไมต้องกลัวเขาฟ้องเขาไม่ได้ต้องการเอาเงินมันหรอกเจ๊พัดเนี่ย ค่าปรับศาล 6,000 ชดใช้ค่าเสียหาย 40,000 โทรหาพี่ค่ะแต่อิดไม่มีผลอ๋อ ค่าปรับศาล 6,000 นี่เหรอ ทำไมผม 50,000 วะ ไอ้เหี้ยมึงเสียค่าปรับศาล 6,000 6,000 ติดคุกวันละ500 500 12 วัน มึงอยู่บ้านใน12 วันถ้าวันเนี้ยมึงทำเรื่องมาค่าปรับไม่ทัน 6,000 เนี่ย มึงเข้าลุงสิสวัสดีครับมึงเข้าไปอยู่บ้านใน12บ้านใหญ่12 วันโอ้โหแม่งเอ้ย กูหัวจะปวดเลยนี่แหละผลของคนปากดี จำไว้นะครับ ผลของการปากดีแล้วผมได้ข่าวมาว่าตาอิดนะครับ ตามันโทรหาพี่พัดเหรอ เดี๋ยวมันโทรหาพี่พัดว่าไงเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ย ค่าปรับศาล 6,000 ชดให้เสีย40,000โทรหาพี่ค่ะตาอิดไม่มีผล ไอ้เมื่อโทรหาพี่พัดเหรอ โทรให้ตุยก็เปลี่ยนใจพี่ไม่ได้ มัดตาสั่งรอเลย นะ แล้วผมบอกเลยว่างานนี้เจ๊พัดฟ้องเนี่ย ไม่ได้ฟ้องเพื่อจะเอาตังค์หรอก ฟ้องเพื่อเขาห้ามันไซ มันยอมติดคุก12 วันเพราะไม่ยอมเสียค่าปรับ 6,000 กูเสีย 6,000 กูยอมเสียกูไม่ยอมอยู่ข้างใน <laughs> มึงเดี๋ยวมึงเข้าไปกินนมนะ มันไม่โทรหรอกแต่พี่หมายความว่าอย่าโทรมาหา ให้เสียเงินเลยอ๋อโอเคพี่นึกว่ามันโทรหาพี่นะครับเพราะฉะนั้นฟังนะครับ เสียค่าสินไหมให้กับโจทย์40,000เนี่ยเรายังผ่อนได้นะ ฝากถึงตาอิดนะครับไอ้เหี้ยไม่ต้องไปหวังหรอกครับ 40,000 แม่ง 1,200 มึงยังไม่ให้กูเลย แม่งฝังใจทุกวันนี้ 1,200กูค่าน้ำมัน1,000ค่าทางด่วน200มันยังไม่ให้ผมเลย กูจะฝังใจทุกวันนี้แม่งไปเป็นพยานแล้วแม่งจู่โจมพยานอีกกูไม่เคยเจอชีวิตแม่งเจอแต่เรื่องเจอแต่ราวแม่งเจอกูเลิกคบไอ้เมื่อกูเลิกคบมึงแล้วมึงไม่ต้องเรียกกูเพื่อนแล้วไอ้สัตว์มึงไม่ฟังกู นะครับมึงไม่ฟังกู มึงฟังกูหน่อยชีวิตมึงจะไม่บัดซบขนาดนี้หรอกกูเตือนมึงแล้วไงมึงฟังกูที่กูเป็นจำเลยรุ่นพี่ มึงเป็นจำเลยรุ่นน้อง มึงฟังกูหน่อย <laughs> ไอ้เหี้ยกูอยู่ศาลรัชดามาเนี่ย <laughs> ชดใช้ค่าเสียหายทันทีภายใน30วันศาลสั่งอ้าว ปักเลขบัญชีด่วนครับ ปักเลขบัญชีด่วนนะครับ ปักเลขบัญชีด่วนครับ <laughs> โอ้แล้วมึงนี่แค่คดีแรกนะครับแล้วมึงคิดดูอ่ะ มึงคิดดูแล้วคดี2คดี3พรบคอมพิวเตอร์เนี่ย FC ครับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพรบคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยโดนแล้วนะครับมันเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับผม ทุกท่านอย่าไปโพสต์ด่าใครใน Facebook อย่าไปโพสต์ด่าใครในชุมชน อย่าไปขึ้นไลฟ์สดเอ่ยชื่อใครเป็นอันเด็ดขาด ผมได้บทเรียนราคาแพง แต่ไอ้เมือกมึงจะฟังกูไม่ฟังกูก็เรื่องของมึงงานเนี้ยมึงมีโอกาสติดเยอะ เพราะมึงมีรอลงอาญา2 ปี 2 ปีนี้มึงห้ามด่าตาอิดถ้ามึงด่าตาอิดมึงพัง มึงพัง ตาอิดเล่นมึงยับมึงเห็นหัวล้านๆอย่างนั้นเอาจริงนะครับคนนุ่มเมืองน่านแม่งมันธรรมดาเห็นหัวล้านๆอย่างนั้นเอาจริง อย่าไปทะลึ่งกับมันกูโทร กูบอกให้มึงโทรหาตาอิดเจรจาไกล่เกลี่ยมึงก็ไม่ยอมโทร เนี่ยสุดท้ายเป็นไง โชคดี มึงเห็นมันหัวล้านล้านล้านอย่างนั้นนะตาอิดอะมึงอย่านะ บอกให้มันเอาจริงนะคนเหนือนี่แม่งไม่ธรรมดานะ มึงอย่าผ่านไปทางน่านนะ มึงอาจจะเป็นผีเฝ้าต้นขนุนได้เลยนะ พูดอะไรฟังมั่งนะ ฝากให้คิดเดี๋ยวนี้นี่ลงใต้อีกแล้ว <laughs> มึงลงใต้อีกโอ้โหไปกินไข่เค็มชายามึงผ่านชายาไปนะมันมีร้านของฝากเนี่ย มึงแวะซื้อไข่เค็มก่อนแต่กูดูทรงไม่ถึงชายาไอ้เหี้ยยางหลังแตกไอ้เหี้ยมึงขับรถมอไซค์ไปเอง แล้วกูบอกเลยนะผมฟันธง โอกาสติดคุก 88% ผมจะรอดูว่าแม่แม่มันเนี่ยคนไหนจะช่วยมัน ขนาดเงิน1,200มันยังไม่ให้ผมเลย นะครับ ขนาดเงิน 1,200 มันยังไม่ให้ผมเลย เพราะนั้นผมฟันธง ไอ้เมือก โชคดีมึงกับกูขาดกัน มึงกับกูขาดกันตั้งแต่บัดนี้ นะ บอกให้ซื้อไข่มาฝากด้วย แล้วมึงขี่มอไซค์ไปนะ สนุกละมึง ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นไลฟ์เลยมันหายไปไหน FC ฟังนะการที่อยู่ใต้ถุนศาล การที่อยู่ใต้ถุนศาล วันนั้นผมหายไป5 ชั่วโมงไม่ต้องเอะใจครับผมนั่งคุยอยู่กับกำลังนั่งขอหนมน้องกินอยู่หนมน้ากินอยู่ นะ ผมหายไป5 ชั่วโมงตอนนี้นะครับมันหายไปแล้วครับ4 ชั่วโมงครับมันไม่ขึ้นไลฟ์เลยครับ แสดงว่าอะไรพี่ครับแสดงว่ามันอยู่ใต้ถุนศาลอยู่ตอนนี้ นะครับ มันอยู่ใต้ถุนศาลอยู่ มันไลฟ์ล่าสุดเนี่ย8 ชั่วโมงที่แล้วไม่เอาตังค์300,000เหรอเนี่ย มันไลฟ์ล่าสุดใน8 ชั่วโมงที่แล้วตอนนี้ มันยังไม่ขึ้นไลฟ์ ไอ้เหี้ยอยู่ใต้ถุนศาล แต่แม่งเอ้ยศาลมีนบุรีแม่งคดีเยอะด้วยฝ่าทำเรื่องประกันตัวฝ่าจะอะไร เย็น4 โมง และต้องไปรายงานที่คุมประพฤติอีกฟังนะ ครับ แบตเขาหมด <laughs> มึงออกจากใต้ถุนศาลมานะครับผู้คุมเรือนจำจะทำใบให้มึงไปรายงานตัวที่คุมประพฤติมึงต้องขี่รถไปรายงานตัวที่คุมประพฤติอีก ไปรายงานตัวคุมประพฤติอีกบำเพ็ญประโยชน์อีกเหมือนที่กูทำเนี่ย เหมือนที่กูโดนเนี่ย ผมต้องไปล้างห้องน้ำวัดสระแก้วนะครับสิ เหี้ยเวรกรรม ตี โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยแม่งช้ำใจนะครับเมโกะเล่นกูช้ำใจเลย ผมต้องไปล้างห้องน้ำวัดพระพยอมนะครับ20 วัน วันละ500ผมบอกท่านครับ ผมขอบริจาคเลือดได้ไหมเพราะบริจาคเลือดเนี่ยชั่วโมงมันได้เยอะนะบริจาคเลือดครั้งหนึ่งเนี่ยได้4 ชั่วโมงลองคิดดูนะ20 วันเนี่ยวันละ2 ชั่วโมงเนี่ย นะครับเต็มที่เขาให้ทำวันละ2 ชั่วโมงเราต้องไป20 วัน นะครับ มึงฟังกูไอ้เมื่อกูเนี่ยเป็นจำเลยรุ่นพี่มึงฟังกูนี่มึงมาฟังกู กูเนี่ยต้องไปล้างห้องน้ำวัดสระแก้ววัดพระพยอมเนี่ย20 วัน นะ คุมประพฤติมีคำสั่งวันที่4 มิถุนายนเนี่ยกูต้องไปรายงานตัว นะครับที่คุมประพฤติในบางกรวย เขาก็จะส่งกูเนี่ยไปล้างห้องน้ำหรือไปช่วยขัดถูล้างห้องน้ำฟาดวัด20 วัน2 ชั่วโมง วันละ2 ชั่วโมง มึงลองคิดอวยเมือก มันไม่ใช่เรื่องสนุก ตอนนี้มึงอยู่ใต้ถุนศาลอยู่เนี่ยมึงยังไม่ออกมาเนี่ยมึงเถียงกูสิ แต่มึงไม่ใช่เรื่องสนุกกูบอกแล้วมีทางเดียว เนี่ยภายใน2 ปีเนี่ยผมรอลงอาญา2 ปีนะครับ ผมไม่สามารถที่จะไปด่าเมียโกะได้อีกนะครับ นี่ไม่ได้เลยนะครับ แล้วเนี่ยมึงโดนกับอิสระเนี่ยกูฝากไว้มึงคิดเลยไม่ได้นะ2 ปีนี้มึงจะด่าอิสระไม่ได้นะเพราะศาลมีคำสั่งรอลงอาญา2 ปี นะครับรอลงอาญามีลงโทษ2 ปีเพราะฉะนั้นมึงทำใจไว้เลย มึงทำใจไว้เลย กูเนี่ยทำใจไว้แล้ว ว่ากูปริญาณตนต่อหน้าศาลแล้วว่าผมจะไม่ด่าเขาอีกแล้ว นะแต่ด่าคนอื่นแทน <laughs> ไอ้เหี้ยพลาดไปเอาคลิปเข้ามา พูดเองก็ไม่โดนฟ้องหรอกแม่งพี่แมมพี่ไก่หัวจะปวดนะอ่ะ นะนี่ก็ฝากถึงลูกเมือกนะครับ ฝากแม่แม่ลูกเมือกด้วยดูแลอย่างใกล้ชิดช่วงนี้ครับสถานการณ์น่าเป็นห่วง นะครับสถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับ พี่พาร์ทธรรมดาอีกฟ้องอีก นะครับฟ้องอีกโดน นะ อย่างไหลพระนครนี่ก็เสี่ยงนะไหลพระนครนี่ไหลพระนครนี่เสี่ยงนะครับผมบอกเลยนะ